เดี๋ยวฟังเสียงก่อน <laughs> เคลิ้มดิ โอเค สวัสดีครับ สายดนตรีมิวสิคครับผม ขออนุญาตปล่อยงานเก็บอีกสักตัวนะครับผม สวยตัวนี้ท่านใดที่ชอบเก็บรีบคว้าไว้เลยนะครับผม FG 250S Made in Japan นะครับผม ใครที่กำลังมองหากีตาร์สี sunburst สวยๆนะครับผม ตัวนี้ก็อีกตัวไม่ควรพลาด คำว่า งานเก็บสำหรับผมอะลูกค้าไม่ต้องถามเลย ว่ามีตำหนิตรงไหนให้ถ่ายรูปตำหนิอะไรตรงไหนแจ้ง มันไม่มีตำหนิ นะครับผม สภาพนางฟ้าเลย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อน ตัวนี้ขออนุญาตใส่สายเบอร์ 11 นะ ปกติที่เคยขายไปผมใช้แต่เบอร์ 10 แต่ว่าตัวนี้ผมใช้เบอร์ 11 ให้ ถ้าใครเล่นแล้วเจ็บนิ้วก็ขยับ สายมาเล่นสายเบอร์ 10 ก็ได้นะครับผม แต่จริงๆมันไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้นหรอก คนที่เล่นกีตาร์เขาก็รู้กันดี จริงๆสายเบอร์ 11 อะกำลังดีนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเล่นให้ฟังก่อน ตัวนี้นางฟ้าเลยนะ บอกไว้ก่อน เพราะว่างานวินเทจผมล็อตที่ผ่านมาเนี่ยล็อตมันหมดแล้ว บางทีผมก็ดึงงานในบ้านออกมาขายบ้างนะครับผม กีตาร์ 40-50 ตัวอยู่กับผมแป๊บเดียวเองนะครับผม กีตาร์พวกนี้อยู่กับผม ไม่น่าจะไม่ถึงอาทิตย์นะครับ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาตเอาคาโปออกก่อน โอเค โอ้ยเริ่ม เล่นผิด ผมเล่นกีตาร์ไม่ค่อยเก่ง ผมเล่นในวงเล่า ผมเล่นมูมูปลาปลาในวงเล่านะครับผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่รู้ว่างานตัวไหนดี งานตัวไหนน่าเล่นน่าเก็บนะครับผม ผมชอบเนื้อเสียง Yamaha พวกรุ่น FG พวกเบอร์ 2 ขึ้นไป อ่ะลองฟังเสียงกันดู Yamaha เล่นไปเถอะไม่ผิดหวังนะครับผม โอ้ยไม่กล้าเล่น <laughs> กลัวว่ามันจะเป็นรอย โอเค รายละเอียดก็อยู่ที่ประมาณ นี้นะครับผมเรื่องเสียงตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยเดี๋ยวผม ลงให้FG 250S Made in Japan สภาพนางฟ้าใครที่ชอบสะสม งานพวกนี้บางทีมีเงินเราก็หาซื้อไม่ได้นะครับผมถ้าสภาพนางฟ้าแบบนี้นะบางทีเรามีเงินเราก็หาซื้อไม่ได้นะครับผมของบางสิ่งบางอย่างนะ อาจจะหาซื้อได้แต่สภาพ คล้ายๆออกจากเตาแบบนี้คือมันน้อยที่จะหาได้นะครับผมราคานี้ถือว่าคุ้มมากเลยใจเองจริงผมเองก็ขายก็เสียดายเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าผมเก็บไม่ได้ผมเป็นพ่อค้าผมก็หาของมาใหม่ได้แต่บางทีบางอย่างมันอาจจะไม่สวยเท่ากับตัวที่ขายไปนะครับโอเค FG 250S Made in Japan สภาพนางฟ้าผมไล่ให้ดูตั้งแต่หัวเลยลูกค้าดูไปด้วยแล้วกันบางทีอาจจะเจอตำหนิบ้างตัวไหนที่ผม ตรงไหนที่ผมอาจจะไม่เห็นนะครับผมดูไปด้วยแล้วกัน ลูกบิดเดิมๆเงาวับเลยเหมือนได้ของใหม่ไปเล่นคอไม่มีเยินเลย ไม่ต้องหาตำหนิเลยเต็มที่ก็เป็นพวกขนแมวตรงปิกาเล็กๆน้อยๆที่ผมเล่นแค่นั้นเองนะครับผมสวย นางฟ้าครับผมตัวนี้ คำว่านางฟ้าหลุดจากปากผมคือไม่ต้องไปหาแล้ว <laughs> โอเคไม่มีตำหนิครับตัวนี้ สายที่ขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์ 11 ทัชชิ่งไม่ต่ำมากไม่สูงมากจนเกินไปทัชชิ่งไม่ต้องเอาไปทำแล้วนะผมแต่งไว้ให้ประมาณนี้กำลังพอดีเชื่อผม บางท่านเล่น touching เท่ากับกีตาร์ไฟฟ้าเลยอย่าไปเล่นครับมันไม่น่าเล่นหรอกกีตาร์เสียงมันไม่ออกนะครับผม touching ตัวนี้ผมจะแต่งไว้ให้ที่ ประมาณ 2.5 2.7 หรือถ้าใครสูงไปก็เอาลงอีกจริงๆมันไม่สูงหรอกเล่น 2.7 กำลังพอดีกีตาร์ที่บ้านผมเล่น 2.8 ซาวเสียงมันเปิดเนื้อเสียงมันกว้างนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่55นะครับผมท่านใดสนใจทักแชทปิดได้เลยไม่ต้องคอมเมนต์นะครับสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยหรือไม่ก็โทรมาก่อนก็ได้หรือไม่ก็ add ไลน์เข้ามาได้เบอร์ไลน์ตามที่ผมลงไว้ให้เบอร์084ค่าส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทางอยู่ที่250กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำเหมือนเดิมครับผม500ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลยผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มกับพร้อมโอนมัดจำเท่านั้นไม่มีการล็อกสินค้าไว้ให้ปากเปล่านัดดูของวันนั้นวันนี้ขออนุญาตไม่เก็บไว้ให้นะครับผมอันนี้ต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าลูกค้าน้ำลายค่อนข้างจะเยอะ <laughs> แต่ลูกค้าผมที่ซื้อจริงก็เยอะนะครับผมหลายท่านที่ซื้อกับผมไปก็บางท่านก็ซื้อไปก็หลายตัวเหมือนกันนะครับโอเค ฝากด้วยนะครับผมสวยๆเลยตัวนี้ใครที่ชอบสะสมรีบคว้าไว้เลยรายละเอียดและ ราคาตามที่ผมลงไว้ให้นะครับผมสวยตัวนี้นางฟ้าไร้ที่ติสวัสดีครับ